แผ่นแผ่นแผ่น ฤดูกาลสตรอเบอรี่นะคะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นฤดูกาลสตรอเบอรี่ เออ ถ้ามาช่วงนี้แล้วบ่กินน่ะ ถ้ามาช่วงกลางปีบ่ได้กินเด้อ กินซะก่อน แต่ว่าสามก้อนนี่คือสิบ่ไหว อิจิโกะไดฟุกุ ไดฟุกุสตรอเบอรี่ ก้อนหนึ่งตกประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท อร่อย ของโปรด โปรดทุกอย่าง ว่าแต่เป็นของหวาน อันนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดคอนเทนต์ ถึงสมัยก่อนมาแบบไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ ไม่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ ก็กินคือเก่า มันอดบ่ได้ดอก มาญี่ปุ่นน่ะ เนาะ ค่อยว่ากัน อันนี้จะเป็นสีขาว ไดฟุกุนี่ โมจินี่ แป้งข้าวเหนียวล้วนๆเด้อนี่ทุกคน แป้งข้าวเหนียว อันนี้สีชมพูก็ผสมสตรอเบอรี่ อันนี้มัทฉะ <laughs> น้ำลายไหลแล้ว อันนี้จะเป็นใส่ถั่วแดง เอาออกมาให้เบิ่ง ยังบ่ได้ไปซื้อแบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์นี่สิอยู่สกายทรี สกายทรีจะแบบแป้งนี่นุ่มละมุนแล้วสตรอเบอรี่ใหญ่มาก แล้วก็ก้อนหนึ่งร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อย นี่ อันนี้ใส่ถั่วแดง อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าชิโรอัง นี่ชิโรอังก็ทำมาจากถั่วเหมือนกันแต่เป็นถั่วขาว อันนี้ก็จะเป็นถั่วแดงแต่ว่าบดหยาบ อันนี้บดละเอียดนี้บดหยาบ กินสีอะไรดีในเมื่อชิมสีแดงชมพูแล้วก็กินสีชมพูกินก่อนเดียวสักก่อนเด้อ อย่าให้กินโชว์สุก่อนเด้อ มาทุกคน อืม อืม ฉ่ำๆ ช่วงนี้หน้าสตรอเบอรี่ ยังบ่ได้ไปกินในสวนเลย อื แซ่บ ไม่ถนัดรีวิวค่ะ ถนัดกินอ้างว่าติ ซื้อมาจากสถานีรถไฟเมื่อกี้นี่ สถานีคินโช เดี๋ยวนี้มีเกลื่อน อาซากุสะก็อร่อย แต่มันก็สิมีร้านแซ่บร้านบ่แซ่บเด้อทุกคนเด้อ บางร้านก็แป้งนี่แข็ง อืม แซ่บ อยากไปกินสตรอเบอรี่ที่สวนอะ แต่ว่ารอคนพาไปว่าง อืม เดี๋ยวรออีกจักสองอาทิตย์ ถ้าบ่มีคนพาไปสิฉายเดี่ยวจ้า ฉายเดี่ยวก็ได้นะทุกคน ไปกับ Highway Bus มี ไม่งั้นก็ อ่า บริษัทอะไรนะ ซันเคเรียวโกอะ เราโทรไปเราไปจองที่แบบเป็นทัวร์ไปกับคนอื่นอะ นั่งรถเมล์รถบัสไปเขาก็จะพาไปแวะดูนู่นดูนี่กินสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย ก็ประมาณหมื่นกว่าเยนก็ ก็ได้นะ ก็โอเคอะ สำหรับคนที่ ไม่มีรถส่วนตัว ขับรถไม่เป็น เหมือนเรา อืม ถ้า ถ้าหม้องที่รถไฟไปถึงน่ะ ถึงไหนถึงกัน แต่ว่าสวนสตรอเบอรี่อะ พอเราลงสถานีรถไฟแล้วเราต้องได้หารถต่อนะ มันจะลำบากจักหน่อย มันต้องไปกับทัวร์ บ่ซั้นก็มีคนพาไป อันนี้ไว้กินมื้ออื่น อืม ณ เวลานี้ทุ่มกว่า บ่เป็นหยัง บ่ได้กินข้าวแลง <laughs> อืม นุ่มอะ ย้านฮอดมื้ออื่นแล้วมันบ่นุ่มไง อร่อย อร่อยมาก เก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้กินต่อ ถ้าเขาซื้อแพ็คสามก้อนแบบนี้มันจะถูกกว่าไงทุกคน คุ้มกว่า เอาให้ลูกชายเขาก็ไม่กิน เขาบอกว่าเขากำลังไดเอท อืม ไม่เป็นไร ไม่บังคับ โอเคนะคะ จบการรีวิว อิจิโกะไดฟุกุ ไดฟุกุสตรอเบอรี่ มาทีไรต้องกินค่ะ อร่อย บาย